มาทุกคนมาแกะกล่องในเนี้ย ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ลองสั่งใน TikTok ดูว่ามันจะคุ้มไหม ร้อยห้าสิบห้าบาทนะ อาหารทะเล ลองดูว่าจะ เป็นยังไง สั่งครั้งแรกจาก TikTok ปลาหมึกแห้ง หนึ่งถุง ปลาหมึกอีกถุงที่สอง ปลาหวาน สามละ ปลาหวานมีงา สี่ อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะคล้ายๆข้าวเกรียบ ห้าอย่างละ ขนม หกอย่างละ ก็ว่าอยู่มันเหม็นอะไร
ปลาเค็ม
ปลาเค็ม อย่างที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างที่เจ็ดละ ยังไม่หมดร้อยห้าสิบห้าบาทจริง ปลากรอบ ยังไม่หมด ปลาข้าวสาร น้ำไม่นี่มันหกใส่ ปลาเส้น หมด ทั้งหมดกี่อย่างอ่ะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบอย่างร้อยห้าสิบห้าบาทมีอยู่จริงนะคะใน TikTok ใครสนใจอ่ะทักมาถามได้เลยว่าสั่งเพจไหน